ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນ. ເປັນອີຫຍັງ? ໄປ ມື້ນີ້ເຮົາຈະໄປທ່ຽວເນາະທຸກຄົນ. ເກັ່ງ ຖືໄໝ? ໄປ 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 ຈັບໃຫ້ໜ່ອຍ ກອບຂ້າງ ໄປ. ສະບາຍດີເດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບຊ່ອງນ້ອງໜູນາສາວລາວເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ນ້ອງໜູນາຈະພາທຸກຄົນ ພາຜູ້ສາວ ພາຜູ້ສາວໄປทิ้งขยะ ไม่มีอะไรอะทุกคน ມື້ນີ້ຈະພາທຸກຄົນໄປດູຊີວິດປະຈຳວັນຂອງເຮົາ. ໜັກ ອັນນີ້ໜັກມາກເລີຍ ມາຊ່ວຍ ເມື່ອກີ້ນີ້ເຮົາຈະຈັບຄົນດຽວ.
ເປັນຜູ້ສາວບ້ານນອກ.
ຢ່າຮ້ອງເພງນະ. ເຄີຍຄິດຮອດຜູ້ໃດ. ເຮົາກໍຢູ່ຊັກຜ້າກັບວິນເດ້. ວິນເມື່ອກີ້ນີ້ ໃຫ້ເອົາໃຫ້ເສັດ ແລ້ວກໍທຳແບບນີ້ເນາະ. ເອົາໃສ່ນະ ແລ້ວບອກວ່າໄປ ມາ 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 ໄດ້ໄໝທາງนู้ນ ໄດ້ໄໝເພິ່ນ? ໄດ້ ໄດ້ບໍ່? ໄຫນ ມື້ນີ້ ຕອນນີ້ກໍປະມານບ່າຍ 3 ຈະ 4 ໂມງແລ້ວນະທຸກຄົນ. ເບິ່ງໃສ່ນັ້ນເປື້ອນມາກເລີຍ.
ໄປຂ້າງຫຼັງ.
ລະວັງລົດນະ. ເຮີ້ຍ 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 5 ເດືອນ ເດືອນ ບรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ມີໝາຈອນຈັດ ມີລົດບໍ່? ອັນນີ້ກໍເຮົາຈະໄປทิ้งขยะນະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ຂະຫຍັນມາກເລີຍ. พรุ่งนี้จะได้ลุยงานต่อ
พรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้า ต้องทำงาน
ຂີ້ກຽດເດ້. เมื่อกี้นี้ต้องเอาปีกล้วยอยู่ตรงไหน นี่เหรอ
เอาหมักเอาไว้ตรงไหน
ถอดออกก็ได้ ไม่รู้ แล้วก็เอาไว้เฉยๆ หนึ่ง สอง ຊຸມເຈົ້າເອົາປີກ້ວຍເມື່ອກີ້ນີ້ຕົງໄຫນ? ນີ້ທຸກຄົນ ອາທິດໜ້າອາດຈະໄດ້ເກັບເນາະ. ມາທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເປັນເລາະທ່ຽວ ເຮົາໄປເບິ່ງຕົ້ນໝາກພ້າວໄໝ? ໄປ ເດີນໄປ. ເຮົາໄປເບິ່ງຕົ້ນໝາກພ້າວ. ອີຫຍັງ?
ນີ້ໄງ.
ສະຫວັດດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຜູ້ບ່າວ ຕອນນັ້ນຜູ້ບ່າວຖາມຫາໄມ້. ສະຫວັດດີຄ່ະ.
ຄົນໄຫນ? ສະຫວັດດີຄ່ະທຸກຄົນ.
ຕອນນັ້ນໄມ້ກັບບ້ານເນາະ.
ໃຊ່.
ເວລາຢູ່ຄົນດຽວກໍເລີຍແບບຢຸດເຮັດຄລິບ.
ຕອນນີ້ໄມ້ກັບມາແລ້ວ.
ໄມ້ກັບມາແລ້ວ. ເຮົາຈະໄປດູຜັກບວງ. ໃຫ້ລົດໄປກ່ອນກໍໄດ້. ຜັກບຸ້ງ ຜັກບຸ້ງ. ນີ້ເປັນປ່າກ້ວຍ. ເຮົາຊິໄປດູຕົ້ນໝາກພ້າວ ແລ້ວກໍມີປານຳເນາະ.
ນີ້ກໍ
ມີປາ.
ກໍทิ้งขยะ.
ทำไมฉันอยากกัด เฮ้ย ฉันมีดอกไม้ ตั้งแต่เกิดมา เคยมีดอกไม้อยู่เฮ้ย?
ບໍ່ເຄີຍມີແຟນຊ້ຳ.
เนี่ย ตรงนี้แหละที่เรา
ไปปล่อยหอย
ปล่อยหอย นี่ดิ นี่ก็หอย นี่ใบ ว้าว
มันตายหมดแล้วเห็นไหม
หอยเชอรี่ขึ้นเด้
ตาย
เออ นี่ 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 ไหน ใช่ไหม
มันตายแล้ว
เออ ที่เราไปปล่อยนู่น มันอยู่ข้างในนู่น ที่เราไปปล่อยวันนั้นไม่ใช่ไหม
มันตายหมดแล้ว เพราะว่าน้ำมัน
อยู่ข้างใน ไม่ต้องจกหรอกไหม ระวังจระเข้นะ
เออ
อ๋อ อันนี้ นี่
นี่ยังไม่ตาย
นี่มันตาย จับ จับ ดึงขึ้น
ชี้ สกปรกทุกคน
นี่ มีหอย
สวยเนาะ
หอยที่เราไปปล่อยวันนั้นใช่ไหม นี่ไงทุกคน ที่หนูนาปล่อยปีที่แล้วเนาะ
มันตาย มัน
ตาย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปล่อย ว้าว ตรงนี้เยอะมากเลยอะ โอ้ย สูงใช่เนาะ สูงมากเลยอะ สูงจริงๆ
เออ มันเขาเรียกว่าอะไร
ໝາກຈັບ
ໝາກຈັບ
ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะ แต่เขาห้าม
ห้าม
เข้าไป ห้ามเข้าไป ห้ามเดิน
ตรงนี้แหละที่เราถ่ายรูปกับโมวันนั้น เอาเสื้อสีขาวไปโปะนี่ก่อน
มันเป็นสนิมนะเฮ้ย
โอ้ย จับ
ບໍ່ມີຫຍັງ. นี่ต้นมะพร้าว
น้ำมันเริ่มจะแห้ง
ใช่ ต้นมะพร้าว
ปกติมัน
ไม่เห็นจะออกลูกเลยเนาะ
นี่ ปกติเห็นไอ้เนี่ย ลูกอะไรนะ เขาเรียกว่าลูกหอยนะ
ลูกหอยเนาะ
มันที่สีชมพูชมพู เขาเรียกว่าอะไร ให้ดูนี่นะ
อ๋อ อันนู้นยังไม่ออกลูกเนาะ ตรงนี้เขาฉีดยา
นี่ต้นนู้น
โอเค
แบบนี้แหละที่เขาทำงานในนี้ เขาก็เก็บไว้ใส่นั้น ทิ้งใส่นั้น
กลับ เราไปเดินเล่นแล้ว แล้วเราเดินไปฝั่งนู้น ให้รถไป ให้รถไปก่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูหน่อไม้ รู้บ่ว่าหน่อไม้ອີ່ຫຍັງ เจ้ารู้ไหม ไม่รู้ ว้าว แม่แก้ว อันนี้ต้นอะไรอ่ะ วันนี้เราก็ออกกำลังกายด้วยเนาะ
วันนี้คุยกับผู้บ่าว
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวบอกให้หอมแก้ม บอกว่าจะกินมะขามด้วย
พี่ไทยไปตลาดก็ยังไม่มาเนอะ จะไปกับคุณมอส
น่าจะ 4 โมงครึ่ง
กล้องโดนมือหรือเปล่า เออ นี่แก้ว
อ๋อ อันนี้มัน
เยอะมากเลยอะ อุ้ย ยุงกัด นี่ คนมาดูดิ เพนแก้ว ເຂົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງ นี่ปะ เก็บให้เดือน นี่ค่ะ ดอกไม้ ต้นไม้
เดือน
ทุกคน มานี่แก้ว อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ นี่หน่อไม้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเฮ็ดกินให้เดือนกินเนาะ ไม่มีอะไร มีเงินเก็บ
ไป ไป เดี๋ยวมีงูออก
ไป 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 เดินไป นี่ อุ้ย นี่ก็ใหญ่มากเลยทุกคน เราสิไปต้มกิน ອັນນີ້ໜໍ່ໄມ້ນີ້ເດີ ອັນນີ້ຈະເປັນຜັກອີ່ຫຍັງເອີ້ນ ກິນໄດ້ນະທຸກຄົນ. ຂ້ອຍຢ້ານເບື່ອ.
ບໍ່ໄດ້ລ້າງກໍກິນ.
ຂ້ອຍຢ້ານນະ ບໍ່ຄືບ້ານເຮົາກິນໄດ້ເນາະ ທີ່ກຸງເທບນີ້ຢ້ານເບື່ອ.
ມັນມີກະທຽມ.
ຍຸງກັດ. ເຈັບເລີຍ. นี่ทุกคน เรามีอันนี้ เราจะโชว์เดือน บอกว่าอันนี้คืออะไร ມີໃຜແດ່ເຄີຍກິນນີ້ ເອົາໄປແກງເດີ ເດືອນจ๋า เดือน แม่ชื่อเดือน ก็มีเยอะมากเลยแก้ว
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปลวกกินนะทุกคน นี่ใหญ่มากเลย ลวด ลวดมานี่แก้ว ผักบุ้งก็เยอะนะ แก้วก็มานี่ ไปไกลๆ โอ้ เราได้เยอะเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปปอกกินนะทุกคน ยุงกัด เยอะปะ กระโดด นี่ค่ะ เราได้หลาย ໄປເດັດເອົາແມ່ໃໝ່.
ບໍ່ເຫັນນະ.
ນີ້ເດ້ ມາ ໜໍ່ໃຫຍ່ໆ ມານີ້ແກ້ວ ລວດ ລວດ ລວດ. โอ้ my god ชีวิตเราอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนามีความสุข สบาย เดือน เรามีเยอะเลย เดือน ตรงนี้แหละที่แก้วไป เดือน
แก้ว ຫຼຸດ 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 ຫຼຸດ
ຫຼຸດ ຫຼຸດ. นี่หน่อไม้ หน่อแบบไม่มีต้นใหญ่นะ อย่าพลอย อันนี้ก็จะเป็นป่า อันนี้จะเป็นต้นไม้ ต้นเขา นี่ยอดเขาขึ้นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหน่อเขาค่ะทุกคน หน่อเขา เดือนได้เยอะอยู่ ระวังหลุดนะจ๊ะ เจ็บสิ เอ้ย ตรงนั้นเยอะมากเลยเดือน
ພູຈະແຕກ.
มีหน่อไม้เยอะแยะ เนี่ยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปลา
ให้ดู
สัญลักษณ์ รักมาก ตรงนี้ก็แล้วแล้ว นี่ก็จะเป็น ແມ່ໃຫຍ່ ໄດ້ຈັກອັນເດືອນ? ເອົາໄປຫຼົກກິນບໍ່? ตำลึง อันนี้ตำลึงน้อยๆ เอาไม่ได้แล้ว รถนะคะ คุณหนู คุณหนู รถ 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 ให้รถไปก่อน อันนี้ปีกล้วย ปีกล้วยนะ ลูกใครนะ ลูกใคร
ลูกพี่ไทยป่ะ
ไม่ใช่ รถเขามาส่งของ
ขนม
ใช่ไหม ขนมหรือเปล่า
ใช่ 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 รถเขามาส่งขนม
เอ้ย รถ รถ คลิปก็หนูนาจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามน้องให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ บ๊ายบาย.